ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
วันนี้เรามารีวิวการซ่อมรอยแตกร้าวโดยที่ไม่ต้องกรีดกันโดยใช้อะคริลิกนะครับ นี่คือส่วนของภายนอกที่มีรอยแตกร้าวตั้งแต่ 1 มิล 1.5 มิลจนถึง 2 มิลนะครับ เราใช้อะคริลิกในการโป๊รอยแตกร้าวโดยที่ไม่ต้องกรีดออกครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งด้านในที่จะเห็นชัดขึ้นนะครับ นี่คือด้านในรอยแตกร้าวตรงขอบวงกบ หน้าต่างนะครับ เราใช้อะคริลิกชนิดเข้มข้น ปาดแบบนี้ครับ ปาดอัดเข้าไปในร่องครับ ปาดอัดเพื่อให้อะคริลิกเข้าไปในร่องรอยแตกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ปาดแล้วนะครับ การใช้อะคริลิกชนิดนี้มันจะไม่สามารถขัดได้ เพราะฉะนั้นต้องปาดและแต่งให้เรียบ ปาดแต่งให้เรียบก่อนที่จะแห้งหรือก่อนที่จะเซ็ตตัว อะคริลิกชนิดเข้มข้นตัวนี้จะยืดหยุ่นได้อัดเข้าไปอยู่ในร่องรอยแตกร้าวได้ นี่ครับ หลังจากเสร็จก็ทาสีครับ ทาสีเสร็จเรียบร้อย มาดูตอนสุดท้ายครับ นี่ครับ ส่งมอบงาน เรียบร้อยโดยที่ไม่มีรอยแตกร้าวเลยครับ